อืม นี่คือเหลืองทองคำทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่เลยนะครับ
ใช้วิธีการคือต้น
เก็บยอดเก็บยอด
เก็บยอด
ยอด แล้วก็เก็บยอดอบ ยี่สิบห้าวัน
อืม
อยู่อยู่อบอยู่ในตู้ อบอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเราทำเองแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีที่มันติดอยู่แค่
อ๋อนี่คืออบอย่างนะ
อ่าครับอย่างนี้เลยเก็บแล้วอบแล้วอันนี้อันนี้เพิ่งเปิดตู้
อืม
เปิดตู้ได้ สองสามวันนี้เอง
นี่คือเราต้องปิดตัวนี้มาหมดเลย
ปิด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 หมด
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ อันนี้มันเปอร์เซ็นต์ตายน้อยนะ ใช่ใช่ดูดิ อันนี้แปดสิบต้น ที่ตายไปสามต้นมั้ง สามต้น
ต้นแม่คือ
ต้นแม่ที่บ้าน
อืม
แล้วมีสาวๆอยู่มีสาวๆอยู่บ้าน สาวๆอยู่สองต้น แล้วก็เหลือต้นคือทดลองหาพันธุ์ สวยๆยอด
อืมอืม แต่ที่มีออกลูกแล้วก็คือมีใช่ไหมต้น
ต้นแม่กับไอ้ต้น
ต้นแม่
ต้นแม่
กี่ปีแล้วฮะตอนนั้น
ต้นนั้นสามสิบแปดปีครับ
โอ้โห คือทดคือทดลองมานานแล้วเหมือนกัน
ทดลองมานานแล้วเรายังจะไปเราจะไปเปิดไปเปิดข้อปลูกให้เปิด
อืม อืมอืม
ดีหลวงหมูปะตุ้ย แล้วให้เปิดเปิดก็เปิดเปิดดู
อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าอยากทำพันธุ์ให้มากก่อนแล้วอยากขยายขยายให้ได้กินลูกให้เยอะๆนะแต่ที่ดิน
อืม
อยากเปิดเอาเปิดไปแล้วก็เราทำเรื่อย
อืมอืม
เราทำเองเราทำเอง
ครับ
ทำคนเดียว
อืม
ทำวันละตู้สองประมาณสองตู้ไม่เกินสองตู้ทำคนเดียวทำด้วย เราต้องทำละเอียดอ่อนทำแบบให้มันเกษตรน่ะเลือกเราต้องเลือกยอด มาทำจะได้
ก็ที่แข็งแรงนะ
เราจะได้ไหม ใช่เอายอดที่สวยแล้วก็เราไม่เสียบยอดเล็ก เราจะเสียบยอดให้ยาวหน่อย
อืม
เราจะไม่ทำแบบ ประเทศก็บางทีก็เสียบตาเดียว
จดทะเบียนเมื่อไหร่คะเนี่ย
เออเมื่อ
สายพันธุ์
ตกทะเบียนมาปีที่แล้ว
ปีที่แล้วใช่ไหม
นะได้ได้ทะเบียนปีนี้
อ๋อได้ทะเบียนแล้วปีนี้นะ เป็นไงผลตอบรับ หลังจากเปิดตัว
ดีมากฮะมากไปทั่วประเทศแล้วโดยเฉพาะคนใต้ชอบมากสั่งมาก
อืมอืม
ส่งตอนนี้ส่งเรื่อยส่งตังเคอรี่ ส่งประจำส่งส่งเป็นรอบๆนี่มาสร้างมาแล้วแต่ยังไม่ได้ส่งต้องให้ได้รอบแล้วส่ง
อืม อืม
ก็น่าจะส่งประมาณสัก พฤหัสศุกร์แหละ
ทางใต้เขาชอบนะ
ชอบชอบผลิตภัณฑ์มากรสชาติอร่อยอร่อยมาก
อืม
กินแล้ว รสชาติมันจะเหมือน อมน้ำผึ้งอ่ะ มันอมน้ำผึ้งในปากเลยน่ะกินอ่ารส
อ๋อ หอมอมน้ำผึ้งนะรสชาติ
แบบนั้นเลยแบบนั้นเลยแบบนั้น
ออกหวานแบบหอมน้ำผึ้งอะนะ
อ่าแล้วสีจะออกสีจะปลา สีอ่ะเหลืองแบบเหลืองทองจะปลาเลย รสชาติอร่อยกินเนาะกินจะอ่อนกินอ่อนแต่เข้มข้นด้วยความหวาน
อ่า เหมาะกับคนที่ชอบทุเรียนไม่มีกลิ่นเท่าไหร่นะ
ไม่มีกินถ้าคนไม่มีกินนะกินได้เลยทุเรียน
สบาย
อ่าทุเรียนพันธุ์ที่กินได้
บางคนเขาไม่ชอบมีกลิ่นแรงๆนะ
ใช่ใช่
แต่ชอบกินทุเรียน
ใช่ บางทีเอาไปในรถใส่รถไปมันไม่เหม็นไม่มีกลิ่นเหม็น ในรถเก๋งรถอะไร
อืม
ไม่เข้าแอร์
ครับ โอเค
ทุเรียนพันธุ์เหลืองทองคำอะไรผสมกับอะไรคะเนี่ย
สาวน้อยผสมชะนี
โอ้ตั้งชื่อนี้เลยเนาะ
อ่าตั้งชื่อมาเอง
เหลืองทองคำแล้ว
เหลือ
แล้วกี่ปีมีลูกยังไงคะ
มันต้องถ้าว่าปลูกก็ต้องมาเพาะเม็ดนะเพาะเมล็ดมาแล้วผสมแล้วก็เอาเมล็ดมาเพาะเพาะจนประมาณแปดเก้าปีอ่ะถึงจะมีลูก มีลูกแล้วมีลูกแล้วพอมีลูกก็ไปแรกๆก็ไม่ได้เก็บมาขายนะ ก็เป็นทุเรียนสดแล้วดูเนื้อโอ้เนื้อดีมากเลยอ่ะ แล้วก็ตอนหลังๆก็มี
อืม
เอ่อร้านแม็กชลบุรีอ่ะมาขอจองสามปีติดต่อเลยต้องการทุกปีแต่ว่าต้องให้แค่สามปีแล้วหมอกรุงเทพจอง
และรสชาติเป็นไงคะ
รสชาติ หวานหอมอร่อย ไม่มีกลิ่นรสกินจะนุ่มมากเลยกินแทบไม่มีกลิ่นฉุนเลยไม่มีกลิ่นฉุนเลยแหละ กินเบามาก
เหลืองทองคำก็เป็นถือว่าเป็นกำเนิดจากตำบลตะพงเลยนะ
ใช่ที่นี่ผสมให้เองเลยตั้งชื่อเองเลยจดทะเบียนเรียบร้อย อ่า
อืม
ทะเบียนเรียบร้อยเลย
ทำกี่ปี
อ่าแล้วตั้งชื่อมาเองผสมเอง
เป็นลูกชาวสวนแท้ๆนะคะ
ใช่สมัยเรียนหนังสือเลยเรียนหนังสือแล้วก็ ก็เริ่มเริ่มปลูกทุเรียนเริ่มผสมทุเรียนเองเลยเริ่มต่อสมัยก่อนทุเรียนนะมันไม่มีกิ่งเสียบยอดลักมีแต่กิ่งทาบ แล้วก็กิ่งก็แพงมากตอนนั้นนะ วิธีการเพาะเมล็ดไปเรื่อยๆไป มันหลายต้นอยู่นะ
คิดยังไงถึงถึงได้ได้คิดสายพันธุ์นี้ครับ
ก็ผสมโดยไม่บังเอิญคือว่าชะนีมันติดลูกยากอะสมัยก่อนอะ
อืม อืม
ผมก็ว่าสาวน้อยติดลูกง่ายดีแล้วเนื้อมันซีจะปลาจะปลาอยู่ แล้วก็เอาสาวน้อยไปผสม
อืม
ผสมแล้วลูกก็ติดลูกง่ายนะ เดี๋ยวต้องทำจะติดลูกง่ายมากเลยอ่ะออกนอกมาติดลูกแล้ว
อืม อืมอืมอืม
ดกมากดก ก็โตเต็มที่ก็ เจ็ดกิโลอ่ะ
อืม
ที่ชั่งแล้วอ่ะ
อืมใหญ่เป็นที่
เฉลี่ยมันก็สามสี่โลขึ้นไปแหละสามสี่โล
แล้วตอนนี้
ถ้าเราจัดลูกอ่ะ
ค่ะต้นพันธุ์นี่ขายเท่าไหรยังไงคะเนี่ยรู้จำ
ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทเราทำทดลองดูไว้เรื่อย มีรุ่น
ติดต่อที่ไหนได้ครับถ้า
ติดต่อได้ก็ที่นี่ก็มาที่นี่เลยที่สวนนี่ร้อยแปดพันไม้ไทยนี่
มีคนอยากได้ต้นพันธุ์ อืม
ร้อยแปดพันไม้ไทยตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
นะ ที่จันทร์ที่จันทร์ก็ลุงหมูปะตุ้ย
อื
อืม
ม
กับน้ำหนึ่งพันไม้ที่สองแห่งจันทบุรี
เปิดสายพันธุ์ใหม่เหลืองทองคำขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ